อ่าสวัสดีกันด้วยนะวันนี้ก็มาอยู่กับโฟนเกมเมอร์ทีวีกันนะครับ อ่าวันก็จะมา สอนใช้เกมคีนะครับ ถ้าจะ เกเกมมันนะครับ เกม Q Q Killer อะไรเนี่ยครับอ่าก็จะมาสอนใช้นะครับอ่า อืมมันก็ แล้วแล้วเกมมันนี้เกมเกม Killer เนี่ยมันโหลดใน Play Store ได้นะครับอ่าเดี๋ยว ก็จะมาสอนแฮกกับเกมนี้ครับอ่าเดี๋ยวเขียนเขียนให้ดูใน Play Store นะครับ เขียนเลยครับเขียนว่า G M E Game Q เออแค่นี้ครับอืม มันก็จะมีแอปได้ไงครับก็โหลดมาเลยครับโหลดมาเลยครับอืม โหลดมาเลยครับ โหลดเสร็จใช่ไหมครับ โหลดเสร็จออกครับอืม แล้วต้องรู้ด้วยนะครับโปรแกรมนี้ ถึงจะใช้ได้ครับ ก็เข้าไปครับ แล้วก็เข้าไปอ่ามันก็จะเป็นรูป นะรูป แป๊บนึงครับไม่รู้จะพูดยังไงแป๊บนึง ก็ให้กดตรงนี้มันจะเป็นรูปดำๆมาแล้วมันก็จะหลุดออกแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เลยครับอ่ามันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เลยครับ แล้วเราก็ให้กดตรงนี้ครับอ่ากดตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ ก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมครับอืมก็เข้าไปในเกม เราจะแฮก แต่มันแฮกไม่ได้ทุกเกมนะครับ มันจะแฮกเกมนี้ครับเกมรถนี้ครับอืม เข้าไปก่อนครับ รอก่อนครับ รับรองครับรอ แฮกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับ อ่าตอนแรกก็ ให้ใส่ราคาไปก่อนนะครับอ่าใส่ที่เรามีอยู่เงินที่เรามีอยู่มีเท่าไหร่ หนึ่งสาม หกหนึ่ง หก เก้าแปด ห้า สี่เจ็ดอ่า แล้วก็กดตรงนี้ครับ ค้นหานะครับอ่า ก็ให้กดอันแรกนะครับกดอันแรกเลยครับ กดอันแรกเสร็จมันก็จะมีพวกนี้ใช่ไหมครับไม่ต้องไปสนใจครับกดตรงนี้ไปเลยครับฮะแล้วเราก็มาเล่นครั้งแรกกันก่อนนะครับ แล้วก็มาเล่นกันก่อนครับ แหลกเพราะผมอัดและเล่นไปด้วยครับ อ่ะ เข้ามาครับ นี่ครับ ดูแป๊บนึงครับ ต้องต้องเก็บเหรียญ เออ แค่แค่นี้ครับ แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดออก โอเค เอาไปเสร็จแล้วก็ เขียนราคาเงินนะครับ โอ้ยมันขึ้นกดลงไป อ่ะ ก็กดเขียนราคาเงินอีกทีครับ หกเก้าแปด ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็ถามได้นะครับ หกแปดเจ็ด อ่า แค่นี้ครับ แล้วก็กดตรงที่ค้นหาเหมือนเดิมครับ กดเสร็จใช่ไหมครับ ก็จะมีอันเดียวขึ้นให้ครับ อ่า กดเข้าไปครับ นี่ครับ ก็ลบ ลบไปครับ ลบไปให้หมด แล้วก็จะ นั่งลบก็ได้ครับ แล้วใส่ราคา ว่าจะเอาเงินเท่าไหร่ก็ผมจะเอาเก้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 าเลยครับ อืม กดโอเคไปครับ เสร็จสิ้นแล้วโอเคครับ อ่า กดตรงนี้ไปเลยครับ ดูครับ เงินก็ได้เลยครับ อืม ได้จริงนะครับ ไม่ได้โม้นะครับ อืม สำหรับวันนี้ก็ ขอ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอ้ย ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ได้นะครับ อืม สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ